ลลเลเทล
แม็กรู้ไหม skin หมอ skin ไทยนะ
โอ้
จริงแง
เอาหมู
Yes
เอ้ยเดี๋ยวใครเล่นตัวข้างๆข้างๆเขา
เล่นไอรี
เออ
ซีรีส์หนูเองหนูเองลุง
เฮ้ยจริงอ่ะโอ้โห ทีมคุณภาพปะเนี่ย
คุณภาพ
เฮ้ยพวกเรานี่มีแผน มีแผนมีแผนมีแผน
ได้ลุง
ได้เลย
ลุง
skin เสียงไทยด้วย
จริงอ่ะ
มันมีอายุให้
ไอรี skin ประกัด
ใครใครเล่นไอเลียอาตีเหรอ
ใช่หมอเล่นไอรี
จริงใช่ไหมทีมแบบทีมคุณภาพเปิดไมค์คุยได้เลย
คุณภาพจัด
สรุป สรุปเขาไม่กล้าฟัง
ทำไมไม่กล้าเปิดอ่ะเฮ้ย
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
เฮ้ยเราทีมเดียวกันเลยเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
เราซีมเดียวกัน
เราซีนใช่เราซีนแบบซีนสงองสงแงงมาก เฮ้ยเดี๋ยว
ซีม ซีม
เฟิร์สบัต
เอาว่ะเอาว่ะ
ซีมเปิด
แล้ว
ชิบหายละ
ลุนหนีลุนลุนหนี
ชิบหาย ลุนกำลังลุนกำลัง เฮ้ย เอาคืนมายังไงยังไง
หนูไม่ไหว
ยิงไปหนึ่งดอก
เออ
ยังไง has สวยซาต้ายังไง
รู้เอา รู้เอา
ลุ
เอา
นไม่ทันลุนไม่ทัน ตีคลิปตีคลิปเดี๋ยว
ได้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 สุด
จริงเหรอ has ไม่ทันขอโทษขอโทษ เฮ้ยอติเอาเรื่องจัด
ถ้าเปิดไมค์สองคนยังไม่มา
ไปงานแม็ก skin หมอ
สุดจริงอะตี นี่ซาต้า
คือ skin ประเทศไทย
อยากเห็นซาต้าวูบอะได้ไหมได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหม
อ่า
ตีอติว่าไง อติอติยังไงอติ
หน่วยพี่โส
อ่า
เขาเริ่มเกมไปเมื่อ1 นาทีที่แล้วอ่ะ
ใครนะ
พี่โสอ่ะลุงโซละ
อ๋อลุงโสเลย
เริ่มเกมเมื่อ1 นาทีที่แล้วแบบ ชวน
ลุงโสเฮ้
แม็กไหนนะ
อะไรนะ
อยู่นะข้างบนเหรอ
ใช่ผมอยู่บน
แม็กอยู่ข้างบนเหรอ
ผมอยู่บน
แม็กหมอยังเดี๋ยวเดินไป
S S S S
ลุง
เฮ้ กูเดินเข้ามา
เขา
งานแม็ก skin หมอ
อติขิงสกินอติเปิด อติเปิดมิน่าเปิดแล้ว สวย S เออ
เออ
คนเอา
ปุ้มจิปุ้ม
ป้อมป้อม
ปุ้มจิปุ้ม
ป้อมป้อมยังไง
ปุ้ม
S S S เอาให้จบเอาให้จบ
ปุ้ม
S
แพ้หนูแพ้
S ตาย
หนูไม่ไหว
ตาย
ต้องการกำลังเสริม
Your team has destroyed a tower.
ข้างบนอร่อยมากตรงกลางนี่แบบว่างเปล่าอ่ะ
อย่าไปบอก
จริงจริง
อย่าไปบอกใครลิ้นตายปั๊บ
ลีน ต้องลีนคนแรก จะไปบอกใครนะอายเขานะ
อย่างน้อยหนูก็ไม่โดนคีบ
เฮ้ยเฮ้ยซาต้าเฮ้ยซาต้า
ฟัง
บนข้างบน
หนู
โอ้
ข้างบนข้างบน
โอเค
อ๋อเกือบตาย
อุ้ยบนนัว
นัวจริงนัวมาก
เออ หมา
อาหารแบบโอ้โหรสชาติจัดจ้าน ยังไงยังไงยังไงมีแล้วมีแล้วมันมีแล้วมันมีแล้วมีแล้วสตันเฮ้ยไม่โดนว่ะไม่โดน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 
จะไกลทาง
ชวน
ช่วยอะไร
ก็เลยมาเล่นอ่ะ
ฮะ
สกกำบ่อสกกำบ่อ
ไอ้
สกกำบ่อ
ชวนก็เลยมาเล่น
โอ้โห
โอ้
อย่างเยอะเฮ้ยเดี๋ยวมันรวมพี่เ
เออ
เขาบวมแล้วอันเนี้ย
ฮ้ย เฮ้ยกำลังไปกำลังไปยังไงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสตาร์เออ
อุ้ย รุด รุด
เออ
เอ้ ย เอ้ย
โคตรเอา หนีกันนาว
ว้าว
ตอมยัง
มาแล้ว
ออกมา
อะไรนะป้อม ป้อมยังไง
มัน
ลุงกำลังไปลุงกำลังไป
มันนี่มันนี่
เอ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ยหลังมาเพื่อน ขอโทษ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าคิริโตะคิริโตะเดี๋ยว
เชี่ย
ขอซ่อนขอซ่อนขอซ่อนตุ๊บตีปลาก่อนอ๋อ
คิริโตะ มาแล้ว มาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยซาต้าเฮ้ย
เจ็บ โอ้
ไม่ทัน
แตก
ลุงแม็ก
มาแล้ว
ลุงแม็กเล่นโหดยังไงวะ
มาแล้ว เราต้องทีมเวิร์ก
ใช่ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
ทีมวอล์ก
ทีมเวิร์ก อ้าวไม่มีใครฟาร์มเลย อติยังไงเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่มี
ไม่ฟาร์มผมฟาร์มนะ
ไอ อเลนฟาร์ม
อารินฟาร์มอ่ะ ขอ buff แดงนะไอ้ขอ buff ฟ้านะ
เอ้ย
มาฟ้า
ขอแล้วแก ผมขอนะครับ
รอเลยอ่ะ
เฮ้ย
ป้อมกลางกันดีกว่าลุ
เราว่าเราสองคนจะต้องป้อมกลาง
บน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 ไปบนไป
ไปบนทำไมเล่า
เดี๋ยวหมอไปรับ
นี่ไงซาต้าอยู่นี่ซาต้า
โอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้
มัน
ซาต้ามันเล่นลุงเมื่อกี้ซาต้ามันเล่นลุงยังไงเอ๋สวยงามตามท้องเรื่องจะจัดแวนมาแวนมายังไงแวนเอ๋
มา
โคตรเอาครับน้องๆเฮ้ยมันมาเอเลนมาเฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
อีกนิดเดียว
เดี๋ยว
ดึงดึง
อีกนิด
ใครตายบ้างเนี่ย
ดึงดึง
เออ ใครตายมั้งเนี่ย
เออ
เอ้ยได้ปุ่ม
<laughs> เรากำลังเกิดเรากำลังเกิด เกิดแล้ว มือ
เจ็ด
เกิด
ยัง
เกิดอีหยังขึ้น
อายบ่อยากเสือสายตา
อย่าหาทำ
กลางกลางกลาง
เอาดิ อะไรอาตี อาตีอ่ะโอ้โห อาตีต้องมาอยู่กับผม เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไอ้ลุงมัน
บนบนสอง
เอ้ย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  <coughs> เราทำไมลุงหมั่นไส้ซาต้าจังเลยอะ สักซาต้าเปล่า <laughs> เสียง
โอ้บ่เหรอลุง ซักป้าไปเหรอลุง
เอาสักต้าเอาสักต้าเอาสักต้า
เอาบ่เอาบ่ เอาบ่
เอาตุ๊กตาไปปัก
นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วสต้าสต้าสต้า
ไม่เด้ง
อย่าไล่อย่าเดี๋ยวพวกมันมา
สต้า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 
อุ้ยอุ้ย
นี่ไงสต้า
บอลบอลบอล ลุล
อาตีทำอะไรเนี่ย
ลุลบอลแดก
ฮะ เฮ้ยป้อมป้อมป้อมบน <laughs> ถอยก่อน เดี๋ยวก่อนถอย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 ก่อนสตันสตันก็ค่อยเอา
ลุง อุ้ย
เนี่ยป้อมกู
อาตีอาตีไง
จริงๆเมื่อกี้เราเอาล่างได้นะน่ะแต่ว่าแบบ
S
เรา
โอ้โห
ไปนวด
โอ้โห
กันอยู่
ยังไง S S S
อาเลน
ลุง
ลูกอยู่นี่
อย่า
ลูกอยู่นี่ S สตันสตันยังไงเออ นี่แน่
เดี๋ยว
ยังไง S
นี่
ไอ้หมอหน้า
ยังไง
มีหน้าไม่ดึงแล้ว
ยังไง อีกนิดเดียว เออกระชากเลยหมุนอีกนิดนึงเอ
มีหน้าไม่ดึง
S S ตามไม่ทัน
ต่างหน้า
ตามไปยังรู้เลย เจอไหมเจอไหม
ตามไม่ทัน
คิวบอส
เราอย่าไปหย่อม เราอย่าไปหย่อมมันเราอย่าไปหย่อมมัน
การแก้แค้นที่จบแล้วอุ้ยลูก
มาแล้วมาแล้วสตันสตัน
อุ้ย
ทุกคนไอ้
อุ้ยมันจับ
ข้างบนข้างบน
เออ
ทุกคนข้างบน ไม่ไหว
บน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 
ไม่ไหว
ไปบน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 
คิริโตะ ชิบหายแล้วคิริโตะมาคิริโตะตาย เฮ้ยยังไง
ตาย
ยังไงต้องมีคนเปิดอาตีอาตีต้องวิ่งเข้าไป อาตีพีชีพอาตีอาตีพีชีพ
ขอเลือด
อาตีต้องพีชีพ อาตี ยังไง S
ตีมาตี
S S
ไม่ได้
เอ๋กู carry จริงปะเนี่ยทำไมไม่ได้ทุกตัวเลย S S
อุ๊ย
S S S S
เดี๋ยวขอเลือดก่อนไม่ไหว เลือดเลือดของข้า
ลุง ลุง
อย่าแย่ง
ลุง ลุงรู้สึกว่า มือขวาของลุงรู้สึกแบบ โอ๊ยไม่ไหว กำลังไปกำลังไปอุ้ยวิกซี่ของจริง
อืม ไม่ไหวแล้ว
ยังไง
กลับบ้านก่อน
อาติ
หมอไม่ไหว
อาติ
อ่ะ
จะต้องพีชีพไปอาติเป็นแท้งไป ไป
ส่วนพิชีพ
จริง จริงแน่ ไปอาติ ยังไงเราแค่สองคนเราก็เหลือเฟือ ยิ่งกว่าเหลือเฟือมกจก
ลุน
คืออะไรก่อน
ปล่อยป้อมมันอยู่นี่มันอยู่นี่
แทงอยู่หลัง ลุน
S S
ลุน
S S เฮ้ยซาต้ากำลังตาย ซาต้า
อือ
ได้ไหมได้ไหม
เอ้ย
โดนไหม
หนูเอาป้อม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 
โดน
ไม่โดน
ป้อมป้อม
ฝากดูบัฟ
ไม่โดน
ศัตรูที
เอ
หน้าทางบ้านทางบ้าน
เอส เอ
หมอไม่อยู่เลือด
โอ้ยล่างล่างป้อมล่างป้อมล่าง
เอาล่างใช่ไหม
บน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 
บนไหม บนไหมบนไหมเอาบนกันเอาบนเฮ้ยบน ยังไง
บน
บนตัวหนึ่งเห็น
เฮ้ย
เอา
ซ่อน
เอเลนดอร์
ไงดีลุง
พุ่มไม้
เอเลน
ที่ยิงบนพุ่มไม้
ไอ้ซาต้า
ไม่ได้ไม่ได้
สตันมา
เออ
สตันมาสตันมายังไงยังไงยังไง
ดีนะดีเห็นแบบพุ่มไม้
ยังไงยังไงยังไงสตัน
ใครเอฟ
สตัน เอายังไง ลุงรู้สึกแบบร่างกายลุงพร้อมปะทะแม่ ฟาร์มก่อนแล้วกัน ขอโทษนะครับขอฟาร์มนะครับ ไม่เห็นคนฟาร์มเลยขอฟาร์มแล้วกัน เดี๋ยว เสียงอะไรวะเนี่ย
ความจนแก่
เดี๋ยวเรา
ฟาร์ม ขอฟาร์มนะครับขอบคุณครับ
บนยังรอดไหม
เฮ้ยโห บนมีควิกซี่กลัวอะไรล่ะใช่ไหมล่ะนี่ต้องเป็นห่วงผมดีกว่า
ลุนลุนอยู่กันหนูลุงไม่ต้องเป็นห่วงหนูจะปกป้องลุนเลย
จัดไป เรา เราจะไม่กลัว
อือ
มามา
โอ้โห
เอสไอ้เหี้ย
เอา เอาไป
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ลูก
เฮ้ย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 มันอยู่นี่เอ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
สเอ
โอ้ย
ส
เฮ้ย
เอสตายเอือ
เออ
น้องสี่
ใครกัน
น้องสี่บอกว่าน้องสี่จะช่วยลุง
โอ้ย
น้องสี่จะปกป้องลุง
หนูกด
ล่างเลยไปแล้ว
หนูกดสนับสนุนให้ลุงไปแล้ว เราไปอยู่ฝั่งป้อมมันลุงไม่ดี
อะไรเนี่ย
โอ้หนาเนอะ
อติยังไงอติต้องวิ่งเข้าไปชาร์จอติต้องวิ่งเข้าไปชาร์จชาร์จยังไงโอ้โหสตันผิดตัว
เอามันเอามันเลย
จริงจริงกำลังไปกำลังไปกำลังไปลุงเกิดแล้วลุง
เกิดแล้ว
เฮ้ยโดนสาบ
เกิด ลุงเกิดมากลุงเกิดมากใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคนอย่าล็อกอย่ารีมูฟ
เฮ้ย
ลุงเกิดเหรอ
ใช่ลุงเกิดแม่ ซาต้าว่ะซาต้ายังไงซาต้ามึงเอาไงฮะ โหซาต้าจุด
อะไรวะ
ได้ has
ลุ
ไว้
ลุลุอย่าแหลม
ลุ
ลุ
นรู้สึกว่าลุนเล็บควบคุมอาการไม่อยู่แล้ว
อุ้ยอุ้ย
แบ็ค
ว่า
แบ็ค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 แล้วนะ
ไปเอา
มาแล้วผมมาแล้ว
เราไปเรา
has
ไป
has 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 เออซาต้ายังไง
เอาก็เอา อืม
has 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 เออ
ลุงไปไหน
ตาย
ลุง
ตายแล้ว
หลับ
อันนี้ใคร ไอเรา เจอไอ้คีกลายเป็นศพไปซะแล้ว
ลุงอยู่ดีลุงวูบ
กำลังวิ่งเข้าไป
ลุงอยู่ไหนมีการถามเนี่ยลุงอยู่ไหน ลุงวูบไปแล้ว
เราต้องรีบตบปม
เราต้องใช้วิถีโจรอติเหลือเกินอติ เราต้องรวมกลุ่มเราเล่นวิถีโจร
โจร
ใช่เราต้องเป็นโจร
แต่ว่ามีคนเอเคแล้วฝั่งเราอะ
ใช่เหรอ AFK AFK ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่รู้
เราอยู่
แล้วอะไร
เอาวะมา S S
มันมาล่อเปล่า
ลบสี่
โอ้ย
โอ้ตกใจคิดว่า <laughs> ไข่แดง อะไรมันอยู่ในป่า
อ่ะวานอน
อยู่ในป่า
เล่นไปไหนวะ
ไปแล้วปล่อยแล้ว
เรามันนัวในป่า
ปล่อย เราเคลียร์คลิปเราเคลียร์คลิปเอาป้อม ทีมต้องชนะด้วยป้อม S S เอ้ยสวยงามจัด
แม่ตีเด้
อ่ะ S
ทุกคน
S
ทุกคนอย่าตามครับ
ตามแล้วตามแล้ว
โอ้ย โอ้ย
อีนี่นะนี่นะเอออีนี่ซาดาเออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
แม่
เดี๋ยวสิ
หาย
ความชิบหายมาแล้ว
มาแล้วมาความจะแตก
เดียว
ทำอะไรมาหาทุกคนล่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ ตายแกงยาตีครีมเหรอเออ
ทำไงทีนี้เราจะแก้เกมกันยังไงครับจังหวะนี้นะฮะทีมของพวกเรานะฮะ
แปด
แต่จาก
เจ็ด
เฮ้ย
ตอนแรกเกียบ
หก ห้า
เฮ้ย
สี่
เฮ้ยอาติ
สาม
เต อาติอาติอย่าเพิ่งวิ่งไป ใช้กรงจักรตอดมันไว้ใช้กรงตัด ใช้กรงจักรตอดมัน ตอดมันเออ เออ
เออ
เออยังไง
เออ เออ
ไม่นะคิริ
ตี
คิริ เออ
ตาย
เอาเฮ้ยทำไมมังกรไม่ตายวะ
มันตายยากมากมันตายยากจัง
โอ้โห
บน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 
ไม่มันอยู่กับผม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 
บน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 
เลือดเลือด
มันอยู่กับผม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 มากมันอยู่กับผมมากยังไงไม่รู้ยังไงไม่รู้มัน
เลือด
โอ้
ต้องการมันต้องการมันต้องการหิวกระหายเลือดข้างบนข้างบนยังไงข้างบนทุกคนทุกคน วิ่งหนีวิ่งหนี
แมนแมน
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีสวย
มาฟิกเกอร์มาฟิกเกอร์
สตันนะ
เอาไงดี
อ่ะ
อืม
แมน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 
ต่อไป
เอาเลย
สตันไปหนึ่งรอบไม่โดนว่ะ
มันจะล้วงมันจะล้วง โอ้ยมีแต่ตัวบาง
ล่าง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 
ถอยก่อนถอยก่อนหน่อยถอยก่อนถอยก่อน
ล่าง
ลาออกจาก
อย่าลึกเกินอย่าลึกเกินเฮ้ย เราต้องฆ่าทีละตัวเราต้องฆ่าทีละตัวเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ย
เอส
ทีละ
สวยโอ้โห
เป็น
เออ
ของจริงคุยที่ของจริง
ไป สวยครับ
เอาล่างดันล่างดันล่างดันล่างกันดันล่างกัน
เดี๋ยว
เอ้ยคลิคลิคลิไปแล้วคลิไปแล้ว
ไปไป
คลิไปแล้ว โอ้ ดันไป
เนี่ยมันกำลังมาล่าง
ดันไปดันไป
กำลังมาในล่างแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุ้มกันคุ้มกันลุง เอสเอาเว้ย
ว้ายดึงไม่โดน
มันกำลังจะหลอยมันกำลังจะหลอยมันกำลังจะหลอย
โอ้เออ
เอส เอส เอาป้อมเอาป้อมก่อน
พี่เวิร์กพี่เวิร์ก
เอ๋
เออ
เอา เอา พวกเรา
ตีไม่สู้
เฮ้ยเอา ยังไงไป
บ้าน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 
มันจะ
บ้านก่อน
บ้าน
บ้านก่อน
มันจะเอาป้อมเรามันจะเอาป้อมเราไปมัน
บ้านก่อน
carry carry ลุ
ลุนลุนแลนไป
ลุปล่อยคนอื่นไปลุไป carry ลุต้องตีป้อม
เอส เอ ป้อมเว้ยป้อมยังไง เอาเว้ย
เอาเลย
เอา
ไปเลย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน อีกเดียว
ลู skill หนึ่ง skill หนึ่ง
อีกนิดเดียว อีกเดียว
skill หนึ่ง
เออ
เก็บเออ
เออ
โคตรเอา ทีมก็คุณเทพ
นี่จีคุณนะปู
<laughs> ภาษาอะไรตัวภาษาอะไรวะเนี่ย
พูด
ภาษาบาลูอย่างนี้เหรอ
จีสกูสปู จีสปู
เฮ้ย MVP มีหน้า
โอ้ เฮ้ยหนูได้ MVP
เอ้าโอ้โห อะไรอ่ะ อะไรอ่ะความเท่าเทียมอยู่ไหนเนี่ยความเทียมอ่ะ
เท่าเทียมอยู่แล้ว